สวัสดีครับพี่น้องนะครับ เชิญสิครับที่ channel ของพี่หมูหวานนักร้องอีสานนะครับ ผมชื่อหมูหวานเป็นศิลปินลูกทุ่งหมอลำนะครับ มีคนหลายคนรู้ว่าผมชอบเรียนเกี่ยวกับศิลปินหมอลำนะครับ วันนี้ผมเรียนเกี่ยวกับสมหมายน้อย ดวงเจริญนะครับ ที่จริงประมาณ 30 ปีที่แล้ว มีคนหลายคนรู้จักสมหมายน้อย ดวงเจริญนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้มีคนหลายคนลืมนะครับ หรือไม่รู้จัก ประมาณ 20 ปีที่แล้ว เขาร้องเพลงกับพรศักดิ์ส่องแสงนะครับ ที่จริงเขาไม่มีเพจใน Facebook นะครับ เขาไม่มีเพจวิกิพีเดียนะครับ แต่ว่าเขาร้องเพลงเพราะมากนะครับ ปัจจุบันนี้เขาอยู่ที่ประเทศอเมริกานะครับ เขาร้องเพลงเยอะแยะ เช่น รักสาวครู ขอสละรัก แฟนจ๋าอย่าลืม รักคนชื่อน้อย ศาลาคนเศร้า และอื่นๆนะครับ และพี่หมูหวานชอบเขามากๆนะครับ ที่จริงปัจจุบันนี้เขาร้องเพลงในประเทศอเมริกานะครับ และมีบ้านที่ประเทศอเมริกานะครับ โอเค ขอบคุณหลายๆเด้อทุกท่านนะครับ และถ้าคุณชอบ และอยากติดตามพี่หมูหวาน subscribe นี่ด้วยนะครับ ได้ไหมครับ โอ้โห ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ